ลูกผู้ใดละพึ่ง
ของหลาน
เจ้าแต่งงาน
เฟซของผมนะครับ
แต่งแล้ว
เฟซบุ๊กของผมนะครับ
มีลูกมีหลานหมดแล้ว
เลี้ยงเป็นลูกเป็นหลาน
ก็โปรไฟล์ทำเองนะครับ
มันก็เลี้ยงเลี้ยงขวบกว่า แม่มันอยู่กาฬสินธุ์นะร้องอยู่นั่นน่ะ ร้องทั้งวันน่ะ
ไปรับมันปะ
โมแม่มัน แล้วมันมาบ้านนี้ทีไรมันต้องร้องทั้งวัน
นะครับก็เพิ่
เขาบอกให้ตีมันมั่ง
นะครับก็ ขอร้องมาเป็นเพื่อนได้นะครับ ก็เป็น
บอกกลับมือไหนมันก็มานี่แหละ
เฟซส่วนตัวนะครับไม่ใช่เพจนะครับ
บ้านมันอยู่นี่อยู่ไหน มันไม่
ก็ถ้าเป็นเพจเดี๋ยวจะสร้างนะครับ ก็ชื่อตามนี้นะครับ ก็รูปตามนี้เลยครับ นะครับเดี๋ยวก็จะทำเป็นวันสงกรานต์ใหม่นะครับ เอารูปนะปกจะไปจะกินสงกรานต์นะครับ ก็อันนี้ คุณ วี บี แซด Gamer วาย ที ทำให้นะครับ ก็เออคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย บาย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 